เมาส์เกมมิ่ง G9 Pro จาก FURYCUBE เป็นเมาส์ไร้สายที่รองรับทั้ง 2.4G Type C และ Bluetooth ติดตั้งชิป PAW 3311 ใช้พลังงานต่ำ แบตเตอรี่ยาวนาน ไม่จำเป็นต้องชาร์จบ่อย ใช้แบตเตอรี่รุ่นใหม่ให้ความจุถึง 500 มิลลิแอมป์โดยใช้งานได้นานถึง 240 ชั่วโมง นานกว่าเมาส์รุ่นเก่าๆถึง 6 เท่า มีหน้าจอแสดงผลแบตเตอรี่ DPI Link Mode และ Return Rate วัสดุทำจาก Nano Ice Cooling Material ให้ความอบอุ่นและเหงื่อเกาะยาก ไม่เกิดคราบมันและสึกหรอง่าย ปรับ DPI ได้ถึง 6 ระดับ คือ 800 1,600 3,200 4,800 8,000 และ 12,000 รองรับทั้ง Windows และ Mac ติดตั้งง่ายใช้งานได้ทันที มาพร้อมกับ Magnetic Wireless Charging Dock แบบนี้ มีไฟ RGB วิ่งสวยๆ แบบนี้เลย สามารถกดปุ่มใต้ฐานเพื่อปรับเปลี่ยนสีไฟได้ด้วยอีกนะ รุ่นนี้น้ำหนักเพียง 59 กรัม ออกแบบมาพิเศษเพื่อให้น้ำหนักเบา มี 2 สี 2 แบบให้เลือก คือสีขาวและสีดำ และแบบมี dock หรือไม่มี dock และนอกจากนี้เขายังแถมสายชาร์จ ยาวถึง 1.8 เมตร จะต่อผ่าน dock หรือต่อกับเมาส์โดยตรงเลยก็ได้ และยังมีสติกเกอร์สวยๆ แบบนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ ใครสนใจเมาส์เกมมิ่งเท่ๆ แบบนี้ จะเล่นเกมก็ได้จะวางโชว์ก็สวย ผมปักพิกัดตะกร้าให้แล้วนะครับ และถ้าหากใครชอบ gadget ดีๆ แบบนี้กดติดตามไว้ได้เลย